คำนวณ อันนี้สอบมุนมารัวลูกตาก็เลยทาตะเคยลูกตากินปรุงก่อสร้างนะ
อืม
ก็ยมก็โตสมเปียลูก
พี่นาง
จ้า
นี่ผมเห็นอะไรในมือเนี่ยให้แม่ครูดูหน่อย
ไหน
นี่อยู่ในมือเลยนะ นั่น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 มันเป็นยังไงเนี่ย
พูดเบอร์
นี่มันเป็นคือไหมนี่
คือไหม
มันจะออกไหมนี่
ไม่นะ นั่งคิดตั้งนานแต่ มันไม่ได้ฝันนะ นั่งเขียนเลย
เอ้ยมันเป็นตาไหมลองดู
มันไปเจ๊ง
มันได้ไหม
อืม
อะไรเบอร์ไหนมันเศร้า
คำนวณ
อืม อืม
อันนี้สอบมุนมารัวลูกตาก็เลยทาตะเคยลูกตากินปรุงก่อสร้างนะ
อืม อืม
ก็ยมก็โตสมเปียลูกเอาก็ยบมุนมัว
อืม
ในกระบวมเคยลูกเอามาสมเปีย
อืม
แอบใบเลขตุกแต่ว่า38บ่เดี๋ยวสอบทำมาสมเปียลูกตาหังเจก็เคยลูกตากินปรุง
อืม
ก่อสร้างโนปิกรอยหังเจ
อืม
ก็เลย
อืมอยู่ในมือเลย
อันนี้ ก็จดตุก
บักยางสวยเลย
ตัวนาระอ้อนี่ยาย
เออตัวนาละออ
ข้าวให้เราเหรอ
ละเนาะ
ฮะ
อันนี้ระอ้อมันเนาะ
จาเล็กข้างลือละปันติอัน
ทางลือ
93 นี่บ่
นี้
ครับ
เวเล็กจ้าเดลทานี่ก็ถ้าเคยลูกตารู้
อืม
สมลูกตาสมไหมจ๊ะ
อืมอืมอืม
ទៅចូល ห้องน้ำนะข้างក្រោយ
อืม
ខាងក្រោយបន្ត្រេះណាវាកើតផ្លូវចេញទៅពីក្រោយខ្ញុំក៏เลยថាកើតនឹង
อืม
อืม
อืมอืม
<laughs> ยายบอกตัวนี้สวย
ตัวสวย
นี่ตัวข้างบนใคร
ไหน
ข้างบนสวย
ลือข้างบนสวย
ข้างบนสวย9 938
เออ เออ
938 สองตัวตัดตัวไหนครับมัน38หรือว่า93
เออ
ก็ 9889
เนาะ 98 89
9889 โอ
ไหมจ๊ะสไลด์เด้
้
อืม
เออเอาตามไหมจ๊ะ
สวยมากครับครับ
ฮะ
ตามไหมจ๊ะ
ตาม
ตามยาย
ตามยายพี่นางว่าตัวไหน
ก็ยายว่าตัวไหนล่ะเมื่อกี้
เก้า
ฟังไม่ชัด
ฟังบทชัด
มึ ทางนู้นพูดแต่พูดดู
ให้
เออตัวไหนเนาะ
ยายว่าชอบ
98
ฮะ
98
9
ยายชอบ98
98 ยายบอกก็ชอบ 98 เออ
98 98 เออ
เอ๊ะหมอแต่เล็กเนาะนะตุ๊ก
ได้
98 นี่
เออ
เดี๋ยวก่อน
ยายสวยเนาะ
อ๋อเอา3ออก
อืม
อันนะครับคือว่าเนิกนี่คือเซเลข1ដល់0ក៏លើ ឲ្យเนิกนี่វា ដើរទៅវាពំលេខ
อืม เอา
อันนี้บอก
ก่อน938เนาะ
ยายชอบ98
98
ใช่ไหมยาย
อืม98
ก็ ช่วงกินนี่นะยมกังกุยกึดถ้ายมสอบเอ้ยยมกำบันอ้อยเละอยู่เท่าเนาะก็ จดตุก
เออ
ทบทวนความจำ
แล้วมาตรงที่ชอบพอดีเลย
อืมตัวที่ยายพ่อตัวที่
98พอดีเลย ตรงกันเป๊ะ
แต่ก็ฝันชัดนะเมื่อคืนน่ะก็ฝันเห็นปู่เขายืนก่อสร้างก็ใส่เสื้อลาย
ครับ
และพี่นางก็มาหาปู่
อืม
ទៅ
อ่ะได้แล้วแหละตัวนี้แหละเอาคลิปนี้
ឯងអ្នកសុនចិត្តបើ
อ่ะ
ไอเนี่ยสนจัดเบอร์
98แล้วก็938เอาฟันธงเม็ดเดียว
ฟันธง
ซ้ำนี่แหละ เนาะพี่นางเนาะ
จ้า
นี่ของพระ
ออกแล้วแหละ
ออกแล้วแหละตัวนี้แหละอ่ะขอบคุณครั
ให้ยายผูกให้หน่อย อธิษฐานจิตให้ยายอธิษฐานจิต
บขอบคุณครับ